สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาแก้งานท่อน้ำทิ้งอ่างล้างหน้านะครับที่เขา ที่เขาทำไว้นะครับ เราก็จะมาแก้นี่ครับ เราติดตั้งอ่างไปแล้วครับนี่ครับแต่มันเกิดการรั่วซึมในผนังนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะแก้ตัวนี้ใหม่นี่เขาแค่เอาไฟลนครับ เขาไม่ได้ทำใส่ข้อตรงข้อต่ออะไรครับเอาไฟลนทำงานกันง่ายๆครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ เห็นเป็นคราบดำๆนี่ครับนี่คือคราบที่เอาไฟลนท่อนะครับแล้วก็สวมลงไป อันนี้คือตะปูคอนกรีตที่เขาตอกไว้กอดท่อไม่ให้มันร่วงครับ ตามหลักความเป็นจริงเลยไม่ต้องตอกก็ได้ครับเพราะยังไงเขาก็ฉาบปูนอยู่แล้วเนี่ยครับ นี่ครับ แล้วเราจะเอาตัวนี้ออก จะเอาออกได้ไหมจะเป็นยังไงครับคอยติดตามชมนะครับเนี่ยแบบนี้ นี่แหละครับเราจะแก้กัน ท่อเก่าเอามาใช้ใหม่ครับคือว่าเจ้าของเก่า ช่างเดิมเขาเอามาใช้ใช้ครับ ถ้าเป็นทีมงานช่างเล็กก็คงต้องใช้ท่อใหม่แล้วครับเพราะเรายังไงก็รับตังค์เข้ามาอยู่แล้ว เราไม่ทำอย่างนี้หรอกนี่ครับแต่เราก็ขอบคุณนะครับ ที่ทำให้เรามีงานทำนะครับผมขอบคุณครับ ไปครับไปทำกันลงมือกัน แล้วก็เอาออกอย่างนี้ครับ นี่ครับ จะลำบากหน่อยครับเอาออก แล้วก็เลาะเลาะออกครับ นี่ครับ แล้วก็ผ่าแล้วก็เลาะเลาะเลาะออกค่อยๆใจเย็นๆนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ ทำงานไปก็อย่าเครียดนะครับ นี่ครับออกแล้ว เขาไม่ทากาวครับเนี่ยเขาลนไฟ ลนไฟเสร็จเพื่อเขาก็สวมเข้าไปเลยโดยที่ไม่ทากาว แต่เราก็ ขอบคุณครับที่ทำให้เรามีงานทำ เช่นเคยครับ นี่ของใหม่แล้วครับเราจะสวมเข้าไปอย่างนี้ แบบนี้ครับ สวยงามครับของเราก็สวยงาม แต่เราจะทากาวนะครับผม เราที่ใส่เข้าไปใหม่เราจะต้องเราต้องทากาวครับทุกหัวย้ำช่างเล็กย้ำลูกทีมทุกทีมนะทุกคนนะครับ เราต้องทากาวนะครับเพื่อเป็นการ ไม่ให้ ลด ความเสี่ยงในการทำงานครับของการรั่วซึมนะครับ ถ้ามันรั่วซึมตามผนังนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ นี่ครับ ทากาวเข้าไปครับไม่ต้องไม่ต้องกลัวหมดนะครับพี่น้อง พี่น้องของผมไม่ต้องกลัวหมดนะกาวเรามีเป็นรถ เรามีเป็นโกดังครับ กาวเราก็ใช้กาวอย่างดีนะครับ เราก็ใช้ไปเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับอย่างเงี้ย ปาดข้างล่างหน่อยนึง เออครับ ปัดด้านล่างหนึ่งนะครับพี่น้อง ก็นี่ครับก็เสร็จงานครับก็ทีนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของช่างปูนนะครับ ช่างปูนคือใครครับ คือเขาเองครับช่างปูนนะครับ
อะไร
นี่ครับ
อะไร ครีมอยู่ข้างนอกวะ
เสร็จงานครับนี่เราแก้เสร็จสับแล้วต่อออกมาเสร็จสับ
อยู่อยู่ข้างอยู่ข้างนอก
จะให้ดูอีกตัวหนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับนี่ครับคือ ผลงานของเขาเขาทำไว้ ลนไฟเอาแล้วก็สวมครับแต่สำหรับทีมงานช่างเล็กจะไม่มีแบบนี้ ย้ำทุกคนครับย้ำทีมงานทุกคนจะไม่มีอย่างนี้เป็นเด็ดขาดครับ เพราะเราเป็นทีมงานที่ ทำมาหากินครับไม่ใช่แบบ เราทำมาหากินแบบยาวๆครับอยู่กันยาวๆอย่ามีลูกค้าขาประจำอีกเยอะแยะครับที่เราที่เขาไว้ใจเราให้เราทำงานนะครับนี่ครับ นี่คือ ผลงานและ เป็นอาชีพของพวกเราเราจะไม่ทรยศหักหลังต่ออาชีพตนเองเด็ดขาดครับ การทำงานเราต้องซื่อสัตย์ต่อเจ้าของบ้านนะครับเพราะเขาจ่ายตังค์เรามาครับผม นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าทำนะครับไม่ดีครับ ทำแบบนี้ดีที่สุดแล้วครับตรงไปตรงมาครับ นี่ครับ
ข้างล่างรั่วอย่างแรง น้ำซึมรุดเลย
น้ำดีป่ะ
ตรงไหนวะเบียร์
ข้างล่างที่เรา
ใช่ปะ
เออผมลงไป
เอ๊ะ มันเปียกกว่าเดิมนะ งงเลย แดดออกนะแต่เปียกกว่าเดิม
ต้องแก้อะ งานแก้มีเยอะแยะครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังทำปูนอยู่ตรงอ่างน้ำ หลังข้างหน้าครับน้ำทิ้งนะครับ